คัดกระบะตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับ ไม่ว่าจะเป็น Revo ตัวแคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับหน้าหมูป่าตัวใหม่แบบนี้เราก็มีให้ หรือจะเป็น 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับก็มีให้เช่นกันก็เรียกว่าครบตอบโจทย์เลยครับ ทุกการใช้งานทุกฟังก์ชันนะครับ ครบจบที่คลิปนี้ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยครับ หรือว่าจะเป็น 4 ประตูตัวสูงตัว Prerunner ตัวใหม่ๆนะครับหน้าหล่อ Rocco แบบนี้ครับมี Carryboy หลังคาให้ครบกระบะสวยๆเกียร์ออโต้ครับคันนี้เป้ก็มีให้และดูครับสภาพสวยทุกคันนะวันนี้จะพาดูนะครับเจาะลึกทุกรายละเอียดนะครับใครหากระบะสไตล์ไหนแบบไหนอยู่นะครับคลิปนี้ดูคลิปเดียวนะครับจบได้รถใช้แน่นอนครับสภาพรถสวยคัดมาให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูตัวเตี้ยตัวสูงเกียร์ออโต้มีครบหมดจบที่คลิปนี้ครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาเสรีไทย 68 ครับ วันนี้จัดตัวรถ 3 คันตัวเด็ดๆนะครับเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลยเป็นตัวค่ายของ Toyota ครับ Revo 2.4 ดีเซลครับรถเดิมๆ สภาพใหม่ๆ คัดมาให้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแคปเตี้ยเกียร์ออโต้หน้าหมูป่านะครับอย่างคันนี้ครับสภาพใหม่ๆเลยนะครับ400,000ต้นๆ ผ่อนแค่7,000 กว่าบาทนะครับหรือจะเป็นนะครับ4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ปีใหม่เช่นกันครับผ่อน 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับได้ตัวโฉมหน้าหมูป่าเหมือนกันเลยนะครับหรือจะเป็นตัวหน้าหล่อ Rocco ครับคันนี้ก็ 500,000 ต้นๆผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทครับทั้ง 3 คันนี้บอกเลยว่าจัดมาให้นะครับโปรเด็ดๆโปรคุ้มๆและบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากครับ อยู่ที่ไหนคุณก็ซื้อได้ครับ วันนี้เราจัดให้นะครับจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านครับ วันนี้จะเริ่มจากคันแรกเลยนะกระบะแคปนะครับตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับย้ำว่าเกียร์ออโต้หายากกว่าเกียร์กระปุกนะครับตัวใหม่หน้าใหม่ดอกเบี้ยถูกครับ และที่สำคัญไปจัดโปรฟรีดาวน์ให้ด้วยครับ พร้อมกับตัว warranty ศูนย์ฟรีอีก 1 ปีนะครับมาเริ่มกันคันแรกเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Revo สีบรอนซ์เงินนะครับรถคันนี้เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วนะครับโฉมหน้าหมูป่า จะอยู่ในปีนะครับปีใหม่ๆ เริ่มตั้งแต่ปี 2021 นะครับแต่คันนี้ไมล์น้อยนะไมล์หลักหมื่นนะครับไมล์หลักหมื่นผ่อนหลักพัน สภาพสวยสภาพเดิมนะครับเป็นกระบะแคปหน้าหมูป่านะครับรถเดิมเลยสภาพสวยนะ ราคาขายนะครับจากป้ายแดงนะก็บอกเลยว่า8ประมาณ8แสนกว่าบาทคันนี้เหลือแค่นะครับ 429,000นะครับเป็นกระบะแคปเกียร์ออโต้นะครับย้ำเป็นกระบะแคปเกียร์ออโต้ตัวเตี้ย Z Edition นะครับสีบรอนซ์เงินสภาพเดิมนะครับรถเข้ามาใหม่ๆ สภาพสดๆนะครับ ย้ำว่าสภาพสดๆนะสภาพใหม่เลยนะครับตัวนี้ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับภาษีพรบต่อให้ครบนะรถเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรถเป้ทุกคันนะย้ำเลยนะว่ามีเล่มให้ทุกคันนะครับและเป็นรถแค่1มือ2มือเท่านั้นเลยนะครับรถจะไม่มีมากกว่า 4-5 มือนะครับคัดมาให้แล้วด้านหน้าเรียกว่าโฉมหน้าหมูป่าแบบนี้ครับไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับมีเบ้าของหมอกมาให้ครบส่วนแม็กและยางนะครับได้เป็นแม็กของ ตัวของเดิมแท้อัลลอยแท้ขอบ16 ส่วนยางเป็นของ Bridgestone นะครับแต่ยาง Bridgestone นะครับ ตัวยางใหม่นะ ยางใหม่ดอกใหม่สภาพใหม่นะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ครบนะครับ รีเซ็ตจากศูนย์จากเป้ไปเลยนะครับราคานี้นะครับราคานะ 429,000นะครับ จัดไฟแนนซ์ยอดจัดได้ล้นนะครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ เงินเดือนรายได้ประมาณนะครับ 16,000 บาทนะครับ ซื้อได้คันนี้นะ บอกเลยว่าซื้อได้นะครับ คนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะครับ ไม่ต้องดาวน์สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ หรือจะเป็นเงินสดก็ได้นะครับเงินสดก็ขายเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ยังว่างอยู่นะ ยังว่างอยู่สามารถจองได้นะ สามารถจองได้ มาดูสภาพสีสันผิวพรรณรถนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้เลย ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะครับ ติดฟิล์มให้รอบคัน และสภาพด้านในนะครับ ใหม่ๆนะ เบาะเดิมๆเบาะผ้านะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่นะยังว่ากลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนี่ เป็นเบาะผ้ามีปีก ลายสวยๆ และเป็นเกียร์ออโต้ย้ำนะว่าเกียร์ออโต้ขับง่ายกว่าเกียร์กระปุกนะครับ เหมือนขับรถเก๋ง ผู้หญิงผู้ชายซื้อเอาไปใช้ได้หมดนะครับ การใช้งานนะครับ เน้นในเรื่องของบรรทุกได้นะครับ ช่วงล่างออกแบบมาเพื่อบรรทุกนะครับทำมาค้าขายทำมาหากินนะ ผู้หญิงผู้ชายนะครับ ถ้าหากกระบะสักคันเอาไว้ค้าขายของคันนี้ตอบโจทย์นะครับ ส่วนเบาะหลังแถว 2 ดูเลยครับ สภาพใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับ ใหม่ๆเอี่ยมๆเลย โครงสร้างเดิมไหมถามว่าเดิมไหมเดิมมากๆนะครับ รถเป้ทุกคันนะเป้คัดมาให้นะครับ ต้องเดิมแบบนี้เลยเห็นไหมครับหัวน็อตโครงสร้างได้เดิมๆนะครับ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับไม่ชนนะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะ เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับคอนโซลสีดำทั้งหมด สภาพสวยสภาพใหม่นะครับ รถมีเล่มแล้วนะ รถมีเล่มครับ เป็นรถมือเดียวนะ หน่วยงานจากซูมิโตโม่ครับ รถมือเดียวประวัติศูนย์นะครับ รถหน่วยงานคือรถที่เข้าศูนย์ตลอดเช็คระยะตลอดนะครับ มันเป็นกฎหมายของเขานะครับ ลูกค้าครับ ถ้าซื้อกระบะไว้ใช้นะครับบรรทุกได้เยอะนะครับเน้นบรรทุกเยอะๆนะคันนี้เลยนะครับ ตอบโจทย์จริงๆนะ กระบะยาวนะครับแม็กไลเนอร์ใส่มาครบเรียกว่าป้องกันพวกริ้วรอยต่างๆนะเป็นของเบสไลเนอร์นะครับโครงสร้างถามว่าเดิมไหมบอกเลยว่าเดิมแน่นอนนะครับ ท้ายซ้ายขวาเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับ รถเดิมสภาพสวยเห็นไหมครับ โครงสร้างเดิมสภาพงามแบบนี้ เก็บท้ายซ้ายขวาเดิมทั้งหมดนะครับรอยปั๊มรอยต่อทุกอย่างเดิมนะย้ำว่าเดิมนะ 429,000 บาทนะครับ สนใจจากไฟแนนซ์หรือซื้อสดก็โทรหาไปได้เลย มีไฟแนนซ์ให้เลือกหลายที่นะครับเป้จะเลือกดอกเบี้ยที่สุดที่สุดให้ลูกค้านะครับ ส่วนช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ได้ช่วงล่างที่บอกเลยว่าเดิมมากๆนะครับ เห็นไหมครับ ลูกหมากแหนบท่อทุกอย่างเดิมนะครับ ตัวเตี้ยจะได้แหนบอยู่ใต้เพลานะครับบรรทุกดีนะบรรทุกดีใช้งานได้คล่องตัวนะครับ อย่างลูกค้าล่าสุดเป้นะครับก็มาซื้อไปนะเป็นจัดไฟแนนซ์เนาะทำงานพนักงานบริษัทเป็นผู้หญิงด้วยนะครับซื้อกระบะแคปเกียร์ออโต้ไปเขาบอกว่าทางบ้านเขา ขับไปใช้เนี่ยต่างจังหวัดด้วยนะครับก็เอาไปใช้เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับบรรทุกได้สบายนะครับขนข้าวสารขนของได้เยอะนะ100 400 500 โลสบายนะครับ และความเดิมความใหม่คันนี้นะครับรถปี21นะรถแค่4ปีนะครับไมล์ 93,000 โล ไมล์ 93,000 ไมล์เดิมไมล์แท้ทุกคันของเป้นะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับโหมดขับขี่ ของเขาจะมีโหมด Eco โหมด Power ให้เลือกถึง3โหมดเลยนะครับส่วนจอตัวนี้จะได้เป็นจอแท้เดิมนะครับ จอแท้เดิมนะจะเป็นจอ touch screen นะครับไปใส่ออปชั่นเพิ่มได้นะออปชั่นใส่เพิ่มได้ใส่พวกกล้องก็ได้นะครับแต่ของอย่างอื่นนะครับไปแถมให้ได้นะจะแถมพวกกล้องหน้าก็มีให้แล้วนะชุดกันสาดใส่เพิ่มได้เหมือนกันนะครับใส่เพิ่มได้นะกันสาดเอยเซ็นเซอร์ถอยเอยไปแถมให้ได้นะครับคันนี้ก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยครับ 429,000 ครับ มาดูคันที่2ครับจะเป็นตัว Revo เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นตัว4ประตูนะครับไม่ค่อยได้เห็นนะไม่ค่อยได้เห็นนะครับปกติจะเห็นก็คือจะเป็น4ประตูที่เป็นตัวสูงเลยอย่างคันนู้นนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ ย้ำว่าก็ถามกันมาเยอะนะครับถามกันมาเยอะว่ามีไหมก็ซื้อมาให้อีก1คันนะครับ รถนี้ซื้อมาทั้งหมดจะมีให้ที่ร้านสปาแล้วทั้งหมด4คันนะครับ4คันเป็นโฉมปี20และ21นะครับ ปี20 21นะครับตัวเตี้ย4ประตูเนี่ยมันจะมีทั้งเกียร์กระปุกและเกียร์ออโต้นะครับแต่เกียร์ออโต้นะครับมีน้อยกว่าและก็มีความต้องการที่ใช้มากกว่านะครับตัวนี้ให้ดูนะรถโฉมปี20นะครับกระจังหน้านะจะเป็นสีดำดำด้านนะครับตัดตัวรถนะที่เป็นสีขาวนะครับเรียกว่าตัดกันเนี่ยลงตัวเลยนะครับไฟหน้า multi-reflector นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนี่ไฟหน้าแท้เดิมเลยนะครับ ส่วนโครงสร้างครับพวกไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ที่ด้านแก้มตรงแก้มด้วยนะครับ1จุดนะกระจกมองข้างปรับแบบ manual mode นะครับปรับแบบมือพับอย่างนี้นะครับแต่ถ้ากระจกเนี่ยปรับขึ้นปรับลงแต่สี่ทิศทางจะอยู่ด้วยไฟฟ้านะครับมันจะมีมอเตอร์ให้ปรับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงจอสติ๊กนะด้านในสภาพใหม่มากนะครับ สภาพใหม่นะครับ คันนี้รถใช้งานคนเดียวนะครับเป็นรถวิ่งงานนะบอกก่อนนะครับเป็นรถวิ่งงานนะครับ เกียร์ออโต้เช่นกันครับ ถ้าลูกค้าเอาไปใช้นะครับ ในเมืองนอกเมืองหน่อยนะครับเกียร์ออโต้ตอบโจทย์ขับทางไกลก็เกียร์ออโต้นะครับแต่ถ้าบรรทุกเยอะๆนะครับ เกียร์ออโต้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ อันนี้คือบรรทุก400-500 โลได้สบายนะครับนี่เห็นไหมสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับมีเชลลี่บอยหลังคาให้ครบนะก็ถ้าเข้าหน้าฝนเนาะ ขนของไม่โดนแดดโดนลมนะคันนี้ตอบโจทย์นะครับไม่โดนแดดไม่โดนลมนะครับตอบโจทย์นะ มี carryboy หลังคาให้ครบนะครับ คือถ้ารถสไตล์ช่างเอาไปใช้อ่ะหน้างานก่อสร้างก็ได้นะครับหรือจะเป็น หน้างานอื่นก็ได้นะครับแบบนี้ตอบโจทย์ ตะเข็บโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับตะเข็บโครงสร้างเดิมอยู่แล้วเห็นไหม ซ้ายซ้ายขวานี่เดิมนะสภาพเดิมนะครับ ตัวนี้ เป็น4ประตูตัวเตี้ยนะครับเกียร์ออโต้ กันชนท้ายใส่มาครบทุกอย่างนะ ราคาดีนะครับ ถ้าแคปเตี้ยใช่ไหม 429,000 ครับขยับอีก 50,000 นะ 479,000 ได้4ประตูตัวเตี้ยครับเกียร์ออโต้เน้นนะนั่งได้หลายคนนะ นั่งได้หลายคนกว่าตัวแคปนะครับเบาะหลัง นะตัวเบาะหลังนะครับนั่งได้มากกว่านะขึ้นลงง่ายกว่านะครับ อาจจะมีคนที่คิดเหมือนกันว่าเวลาขึ้นลงเนี่ยถ้าตัวสูงมันอาจจะขึ้นยากกว่านะอันนี้ตัวสูงเนาะขึ้นยากกว่านะครับถ้าขึ้นต้องเขย่งหน่อยนะ ถ้าคนตัวเตี้ยอาจจะขึ้นลำบากนะครับ เนี่ยขึ้นต้องลำบากแต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยปุ๊บขึ้นง่ายลงง่ายครับยิ่งคนเฒ่าคนแก่นะ แบบนี้ตอบโจทย์นะเป็น4ประตูตัวเตี้ยนะครับขึ้นลงสบายนะพาไปหาหมอไปโรงพยาบาลไปธุระนู่นนี่นั่นนะครับแบบนี้ตอบโจทย์กว่านะครับ สภาพด้านในก็ยังเอี่ยมยังใหม่นะครับยังเอี่ยมยังใหม่นะ นั่งได้สบายด้านหลังคือกว้างนะครับมันจะกว้างเอาแคปแน่นอนนะแต่ก็มาด้วยตัวกระบะด้านท้ายก็ย่นลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้คือให้เห็นเนาะว่าแต่ละแบบนะใช้งานกันยังไงนะครับอันเนี้ย ช่างก็ดีนะครับถ้าเป็นแบบพวกช่างเขาไปใช้กันนะครับขนของอุปกรณ์ช่างได้เยอะนะครับแล้วก็นั่งได้หลายคนเพราะบางทีช่างก็มีไป 3-4 คนนะแบบนี้ก็ตอบโจทย์กว่านะครับนั่งสบายกว่านะ 479,000 ครับ479นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อนถ้าแคบผ่อน 7,000 4ประตูผ่อน 8,000 นะครับผ่อน 8,000 นะถ้าตัวสูงก็ผ่อนประมาณ 9,000 นะครับมาเดี๋ยวดูนะเลขไมล์ก็คันนี้ประมาณแสนกว่าๆนะครับไมล์แสนกว่าๆไมล์160,000นะครับ รีโวนะเป็นรถที่วิ่งได้ประมาณล้านกิโลนะเครื่องทนอยู่แล้วครับและเป็นรถมือเดียวนะนี่ตามสคบเลยนะครับ 2.4 Mid Z Edition นะครับ รถเป้ส่วนใหญ่นะเป็นรถมือเดียวนะครับ150แรงม้าดีเซลรถเดิมๆนะครับรถของเป้ทุกคันการันตีให้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ โครงสร้างเดิมนี่จอสวยๆสภาพเดิมๆนะ ตัวรีโวตัวใหม่ได้เป็นจอแบบนี้ครับ ไปใส่ออปชั่นเพิ่มได้คันนี้ข้อดีคือแถมกล้องหน้าให้ด้วยนะครับจะซื้อเงินสดเกินผ่อนก็ได้นะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะ เห็นไหมครับไมล์160,000สภาพเดิมครับเครื่องนิ่งเครื่องฟิตอยู่แล้วนะคันนี้ยังว่างอยู่นะครับจองได้ครับวันนี้จองก็มีโปรให้ด้วยนะครับ มีโปรตรุษจีนให้นะครับโปรตรุษจีนก็จะมีพวกของรางวัลจากของรางวัลนะไม่ว่าจะเป็นทองนะครับหรือเป็นวารันตีเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ฟรี2ปีนะครับเป้ก็มีให้เหมือนกันนะก็จองวันนี้ได้โปรด้วยรีบทักมาโทรมาเลยนะครับอ่ะมากันต่อครับสำหรับตัว Revo ที่เป็น4ประตูนะครับตัวสูง Prerunner ครับ ตัวสูงจะเรียกว่า Prerunner ถ้าตัวเตี้ยเรียกว่า Z Edition นะครับ ได้เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินนะครับ สีบรอนซ์เงินนะ สีนี้คือสีที่บอกเลยว่าเป็นสีที่อมตะมากๆนะครับ สีไม่เก่าใช้ไป 10 ปี 20 ปีก็สีนี้นะครับ ไม่ตกไม่อะไรเลยนะแล้วดูสภาพรถสวยๆครับ และราคานี้ราคาดีนะครับ 529,000 บาทครับ รถโฉมปี 20 เหมือนกันนะครับ เป็นตัวหน้าหล่อ Rocco ครับ หน้านี้ขายดีมากนะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนจากหน้าจิ้งเหลนมาเนาะเขาเป็นหน้า Rocco อ่ะขายดีมากนะครับ นิยมเยอะใช้เยอะนะครับ แล้วดูสภาพรถที่ได้นะครับ ใหม่ขนาดนี้ครับเป้คัดมาให้นะครับไฟหน้าของแท้ของเดิมนะครับ multi-reflector เนี่ยคำว่า Hilux อยู่เห็นไหม Hilux อยู่นะครับ หน้าหล่อสภาพสวยครับ ทะเบียน 2630 รถมือเดียวประวัติศูนย์เช่นกันครับ ออปชั่นเดิมไหมบอกเลยว่าเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมทั้งหมด ประตูหูจับเดิมๆนะครับ ด้านท้ายตัวนี้ครับไฟท้ายเดิมไม่แตกไม่ร้าวไม่ชนนะครับไปย้ำว่ารถของเป้ทุกคันครับได้รถเดิมสภาพสวยไม่ชนหนักถึงความแน่นอนนะครับ เคลลี่บอยใส่มาให้ครบถามว่าถอดได้ไหมถอดได้นะครับ ถอดได้เหมือนกันนะถอดให้เก็บสีเก็บงานให้นะครับคันนี้ 529,000ครับผ่อนประมาณ 9,000 นะซึ่งบอกเลยว่าเงินเดือน 18,000 19,000 ขึ้นไปซื้อได้นะครับโครงสร้างรถเดิมๆนะครับเป้เปิดให้ดูเลยนะการันตีครับว่าเดิมแท้ตรงปกแน่นอนเป้ย้ำว่ารถของเป้สวยกว่ารถชาวบ้านลูกค้าแน่นอนครับ สวยกว่าคุณภาพดีกว่าเกรดดีกว่าและได้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่าเพราะผมเป็นเต็นท์ใหญ่นะครับเต็นท์ใหญ่ผมได้คุณภาพที่ดีกว่าก็เพราะฉะนั้นเขาจะให้ดอกเบี้ยถูกกว่าด้วยครับย้ำเลยนะ4ประตูแบบนี้ดอกเบี้ยแค่1บาทกว่าๆเองนะครับ3ปีได้1บาทกว่าๆนะครับ ตะเข็บโครงสร้างเดิมนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆนะครับ ท้ายเดิมเห็นไหมนะครับเดิมทั้งหมดครับ เดิมทั้งหมดเลยนะครับ มา ตัวช่วงล่างครับตัวนี้ตัวสูงนะครับแหนบจะอยู่บนเพลานะ แหนบอยู่บนเพลา นะครับ แล้วดูความสวยครับสีบรอนซ์เงินสภาพที่สวย 529,000 นะครับรถเดิมโครงสร้างเดิมนะครับแม็กแท้ยางใหม่นะแม็กแท้ยางใหม่นะครับ ยางใหม่4เส้นแถมให้แล้วนะครับเบาะเดิมสภาพสวยเกียร์ออโต้ครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่นะครับใช้แล้วรักษาดีแบบนี้นะครับซื้อได้นะครับสภาพดีสภาพใหม่นะครับโครงสร้างเดิมก็เรียกว่าเป้ตรวจให้ดูทุกจุดครับดูดิครับหัวน็อตโครงสร้างไม่มีขยับไม่แกะไม่ไขเลยนะครับ ราคาดีนะครับ 529,000 เท่านั้น มาครับเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับบอกเลยว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไม่ 150,000นะครับนี่ เครื่องเดียวติดครับ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นจอนะครับ จอกระจก สามารถไปเปลี่ยนเป็นพวกจอ Android ได้นะครับ FM AM มีให้ครบนะครับบลูทูธมีพร้อมนี่ครับ ครบทุกฟังก์ชันนะครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานตัวสูงนะครับ จบๆใครชอบตัวสูง Prerunner ครับ จัดมาได้เลยคันนี้นะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะ เครื่องนิ่งเครื่องแห้งสภาพสวยนะ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดนะไมล์160,000เอ้ยไมล์150,000นะครับ ยังว่างอยู่นะครับ เครื่องนิ่งเครื่องแน่นทุกคันครับ เครื่องนิ่งเครื่องแน่นทุกคันมาสตาร์ทดูอีกคันหนึ่งนะครับสตาร์ทให้ดู test ดูบอกเลยรถปกติทุกอย่างนะครับ ผมย้ำเลยนะ รถเดิมๆเครื่องแน่นๆไอ้นิ่งๆนะครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดนะ รีโวครับใช้งานนะครับ ง่ายครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะ แล้วก็ขับคล่องตัวนะครับนี่ก็ติดมาติดแล้วนะครับเห็นไหมเสียงเครื่องนิ่งแห้งเลยนะครับ อีกคันหนึ่งครับ ตัวแคปเตี้ยนะมาฟังเสียงเครื่องครับ ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ รีบทักมาโทรมาหาเป้เลยครับ มีทุกแบบที่ตอบโจทย์นะครับแต่คันนี้ไมล์แค่90,000ดูนะ1 2 3ชึ่งเดียวติดเลย นะครับสตาร์ททีเดียวติด นะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยเห็นไหมครับ รถเดิมทุกคันนะครับ เครื่องนิ่งเครื่องแห้งทุกคันแบบนี้ครับคัดมาให้แล้วนะครับ วันนี้ก็คือเรียกว่ารีวิวให้ดูนะ รถที่น่าใช้นะครับ ทุกแบบทุกสไตล์เลยตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับชอบแบบไหนจัดมาได้ นะครับ ตัวเตี้ยตัวสูงมีครบหมดนะครับ เราเรียกว่าเราเป็นตัว ต้นๆแล้วกันนะครับ เบอร์ต้นๆของเรื่องรถกระบะมือสองนะครับคัดเกรด